สบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนเอฟซีเด้อสูบสูบคน,นเนาะวันนี้ก็มาพบมาพอทางสองกํกกาลังกันคือเก่าพี่น้องวันนี้เซากลิ่มสีมาถ่ายคลิปอันเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องเกี่ยวเขาซึ่งแบบเกี่ยวเขาปุ๊บผ่าปุ๊บพ่นเนาะพี่น้องเบาง่ายๆก็คือแบบว่าปุ๊บปุ๊บน้ำเนาะเพราะว่าน้ำม,มันก็ขึ้นแห้งเนาะทุกคนแต่กัเขาในหน้าเซากลิ่มมันก็ซุกเดวเนาะมีฝนมันก็บริโตกระเดอ้ออัน อันนั้นไปบอกรถเขาจะมาเกี่ยวหายเนาะทุกคนถ้อยยานนามมันขึ้นมาทั่วแล้วมันจะมันจะโบไหยพอมีดด้อยได้ทุกคนแล้วมันกระยานแบบมันเสียหายได้นั้นทุกคนก็เด้ตัดสินใจอันเอารถมาเกี่ยวเลยเนาะเพราะว่านี่กับพายุเข่าเนาะพายุเข่าตั้งแต่เมือวันที่สีที่เก่าที่ซีฟคุ่น้อทุกคนเหมือนกับวันที่สิบสามพายุก็ยังไม่ถนัดดีแบบเขาจะก็บอกว่าอันพายุมันสิมาหอดวันที่1ิ้หาคุน้อทุกคนก็เด้อ ต้าติดใจบ่เออจังไรมันก็คือิชีวิตเลยเนาะโออีแม่แล้กนะ็เดี๋ยบอกโดนข้าเจ้ามาเกี่ยวหายเนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาไปเบิง่งเด้อตอนนี้ก็เหมือนฝาเหมือนคนเนาะทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิง่งเหมือนฝาเหมือนคนคลองฝาตอนนี้ก็ยังโชคเงียบอยู่นะทุกคน,กคนเดี๋ยวคอยสิพาไปเบิงนะ่งเนาะกล่องมันก็อยากเป็นเหมือนเหมือนมันเป็นจังไรด,ดิเดี๋ยวสิพาไปเบิงนะ่งเนาะทุกคนแบบอันนะ น้ำมันร้ายดีนะแบบฟูน้ำเห็นบอกจนมันจนแบบเครื่องโกเข่าเลยเนาะทุกคนทัานก็ตัดสินใจเอารถเกี่ยวจักรยานแบบยานน้ำมันมาเนาะยานน้ำมันมาอีกเพราะว่าน้ำมันกระสือร้ายนั่นคนน้ำน้ำแม่น้ำเซ้นโรนมันขึ้นือร้ายกันยานน้ำมันมาโดยยานน้ำมันอันนั้นถึงไม่เนาะเพราะว่ามันขึ้นอี่กัการใจได้เพราะว่าฝนมันก็ดีแต่ว่ามันโต๊ะอยู่แต่มันก็โต๊ะลงมากกว่าแห้งเนาะ มันเป็นอยงแน่นอซใช่ไมเป็นงวงๆนะถ้ามันบาดเจ็บก็ต้องเถอพราอาจนำไปได้เด้อทุกคนมันเป็นน้ำโทรศัพท์อบนี่เนาะทุกคนเพราะว่าเขาน้ำมันกระซูกเดียวเนาะซูซูเบิร์ตในนะนทงไทยทองอํามันเมันซูกรเดียวเนาะเร้อก็เอันั้นตัใจอรณมาเกี่ยวจ้าเพราะว่าท่านแบบขานหนามันขึ้นมากน่ ก็สิบ่หลเด้อนะทุกคนก็มันก็สิเสียเนาะความเสียหายมันก็หลายนะก็เด้อพ่อแม่ก็เลยตัดสินใจเอารดมาเกี่ยวเนาะทุกคนแต่ว่าเกี่ยวขึ้นมาแล้วไปยังสิได้ตากยังสิได้อีหยังูั่นแหละก็พอดีพุพยุยังดีแล้เนาะพี่น้องแต่ออก็จังสิได้ตากต่อแต่ก็ยังดีกว่าแบบเฮาปาไว้แล้วเฮาบ่ไลพอมีดนะทุกคนแบบมันเสียหายนะเนาะเนาทีพ้นก็สิตกลงมาอีกแล้ น้องฝากระมืเอเิดเพื่อดซีบีน้องทุกคนเพราะว่าพายุมันก็กนอ่านันขึ้นมาเเิดมากวันเขามากแต่วันที่สิบหาเมื่เวาก็วันที่สิบสามเขาจะบอกว่าเมื่อวานมันแห้งจินเ,นเออจีนากนะทุกคนจักสิเกียวแล้วดูบวเนาะเพราะวันทุกคนโต๊ะมากนี่เขาจะไปอจักสิเกียว,วอะไรได้เพราะว่ามันมันเปียกเนาะเจ้านี้ก็ยังเปียกนะทุกคน เขาเจ้าเกี้ยวแล้วก็เข้าไปกับเขาเจ้ากระซีเดนไปหันก็สซีเอารถตรงไว้ยืมหันเนาะคนเอารถตรงไว้ยืมหันเนาเขาจะยืนแล้วก็สซีเอาขินเอาขินมาเทียงเนาะน่ามันลายอดีตหลายคนนะฮะคือว่าอจนจนโดนขั้นเที่ยวเนาะจนโดนขั้นเทีวแล้วก็ เื่ขขอกเข่าน้อทุกคนแบบโดเขาจะมัยากถบบโคตโดอนยานโดนมนันย่างไม่ไปไม้ตี้อะไรคือว่าขื้นไปน้ำเข่า มันสัตอะไรเด้อทุกคนต้องพูนนำได้ๆเนาะเพราะว่ามันเหมอนนะมันะดูกระเจงะเนี้ก็เป็นไงมม่พูดว่าขื่นน้ำเผากินน้ำ่อยากกินน้ำไปอยากกินอะไไปว่าไปอไปอีพอแล้วกันอย่างมาแล้วนทุกคน กบหนาบกพอจังเอารดเกีียวยานนามันมาแล้วทุกคนสองคันไม่โดนคันนงกำลังมาเจกสิเกีียวเร็วหรือบ่เนาะเพราะว่าหีคนมันกรสต๊บงมเดีกเยอเลยทุกคนสีแดวอีบพอสิแดวอีว่าจะวะแล้วสองคันแดงัเกีียวแดงเพราะว่าเกยวแงกัสอเขาจะให้บน้ยก็สประมาณนี้เนาะเขา บุญยาโป๊บโหลดละบุญยาอู้หูมันเป็นจังไงวะกล่องหอยหนะมันพูดอยากแย่อะไรเดี๋ยวโหลดเข้ามาทางนีก้ก็โป๊บไปทางนะั่นอีกทุกคน เกีียวเขาปบคนปบน้ำท่วมทุกคนมันเป็นโตมาอีกก็คือแบบท่วมอีดีท่วมแท้ๆอยู่เลยเนาะท่วมแบบกรเดืออะไรอยเลยเพราะว่านี่มันก็ะดูกกลครต่นข้างแล้วไม่นำเส้โดนทุกคนยังอีกบรได้อๆสำน้ามันก็จะดีขึ้นหอดแบบต้นั้งแต่ว่านเสถานะตอนนี้ ตอนนั้นรถข้เจอกก็เอามากําแมาอีกขัน้นน้องทุกคนแต่วา่าพอฝนหันตกแล้วตอนนี้ค่ะคอยนี้ย่านตะว่าเกี่ยวเปลวหันเด้ฝนมันตกเลยฝนมันตกแล้วทุกคนเอ้ยที่แบบสิเเตียนเบืองเนะ้องทุกคนอันนั้นดัก เพราะว่าโดดมันโดกมดดาได้กระสีไดเบ็กกระสอบมาใส่แบบนี้นะทุกคนแบบดีแต่ว่ามีอันน,นอ้ายเอ้ยนองคนมาซอยลายอยู่นล้วทุกคนกระสีเแบบ็กกระสอบเข้ามา คนไหวขั้นแแลดวกะสีอันนั้นไปแบกเอาว่าใส่รถไทยอีกเคื่อหนึ่งเนาะพี่น้องราวบ้านมันร้ายลงก็ร้ายไปใ่ยุคนยุคนทางพี่น้องมากับแบบอย่าไกลๆเนี่ย ฝนตกฝนตกอีกแล้วเดี๋ยวก่อนฝนตกกัคไายดีพี่น้องเอ้ยเขาก็เคยเห็นเกี่ยวเขาพบน้ำ เกีียวเข่าปุ๊บน้ำสิถว่วพี่น้องมาเลยคุณได้ใจดีเนาะมายออันมายอรกระสอบเขาซอยเช้าก,กอนี่เด้อมึงนี่เด้อกับป้ามานนี่น้องทุกคน วังบาคือสีเดียวเนาะกันใจอยู่ได้หนิหย่านเกี่ยวอะไรียวนะนี hine? ้นะนี่นะทุกคนพวกเจะไปจักมาไปไปเป็นอะไรมาสิมาแต่สาวโอ้โาเกาเก่าไม่รู้ เที่ยวเขาพบ่มนามเขาก็ช่วยเห็นเลยนี่เที่ยวเขาพบ่มนามกาน้องทุกคนสำหรับคลิปนี้กัสซิมี่พียงสนีเนาะเที่ยวเขาพบ่มนาผู้เขาเซลล์ขึ้นทางนะคุณเดไดกัสซิมี่พียงสนีเนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปของสกลโกในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเ่านี้แหละเนาะพี่น้องชากอสิไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อบัดนี้ไปยัง